สวัสดีครับ พี่ๆ น้องๆ ทั้งหลายครับ ก็มีผู้เรียกร้อง มีผู้สนใจอยากจะเฮ็ดคลิปที่เป็นตัวหนังสือวิ่งเนาะครับ ก็เลยว่าอยากให้ผมเฮ็ดคลิปให้เบิ่งแหน่ว่าเฮาเฮ็ดตัวหนังสือวิ่งเฮ็ดแบบใด ก็สิขออนุญาตผู้ที่รู้ ผู้ที่มีความรู้ความชำนาญเนาะครับ ผมก็พอเฮ็ดได้นะครับ พอเฮ็ดได้ พอแนะนำได้หน่อยหนึ่ง ก็ขอให้ติดตามในคลิปเนาะครับ ต่อไปครับ สวัสดีครับ การเฮ็ดคลิป เฮ็ดวิดีโอตัวหนังสือวิ่งเนาะครับ อันดับแรกเฮาเปิดโทรศัพท์เข้าไป แล้วไปที่ Play Store ครับ ไปโหลดเอาแอปซะก่อน โหลดเอาแอป Play Store แอปอยู่ใน Play Store เฮาโหลดมาแล้วเฮาก็ไปค้นหาครับ ไปที่ค้นหา ค้นหาแล้วเฮาพิมพ์คำว่า วิดีโอโชว์ครับ เป็นภาษาอังกฤษ วิดีโอโชว์ V D O โชว์ ครับ ขึ้นมาวิดีโอโชว์ แล้วเฮาไปกดค้นหาครับ ครับ มันสิขึ้นมานะ แบบนี้ครับ วิดีโอโชว์ เสร็จแล้วเฮาไปกดติดตั้งก่อนครับ ติดตั้ง ปล่อยจักหน่อยนะครับ โทรศัพท์ไผเร็วก็สิบ่โดนครับ มันโหลดแอป ติดตั้งแอปบึดหนึ่งครับ ครับ มันโหลดแล้วก็ <coughs> ติดตั้งแอปให้เรียบร้อยก่อนครับ ใช้เวลาจักหน่อยจักบึดครับ มันขึ้น มันติดตั้งแอปเสร็จเรียบร้อย มันก็สิว่าคำว่าเปิด เฮาสิเปิดอยู่หน้านี้ก็ได้ หรือเฮาสิไปเปิดอยู่หน้าจอโฮมเฮาก็ได้ครับ ปิดลงครับ ปิดลงแล้วเฮาไปเลื่อนไปเบิ่งว่ามันอยู่หน้าจอโฮมของเฮาครับ วิดีโอโชว์ มันก็สิขึ้นมาในลักษณะนี้ครับ มันสิมีโฆษณาขึ้นมานำ เฮาก็ใจเย็นๆ เพราะว่ามันมีโฆษณา ครับ เมื่อมันมีโฆษณาผ่านไปแล้ว มันสิขึ้นมาหน้านี้ครับ ยังอีกอันหนึ่งโฆษณา ยังบ่เบิดอยู่โฆษณา ครับ มันสิขึ้นมาว่าผู้ติดต่อ มันสิบอกว่ามีแก้ไขวิดีโอ ออโต้ฟิต แล้วก็ Image to Video ครับ เฮาก็ไปคลิกเอาที่แก้ไขวิดีโอครับ คลิกเข้าไปแก้ไขวิดีโอ มันก็สิบอกว่าร้องขอสิทธิ์ เฮาก็อนุญาตให้มีการใช้สิทธิ์ อนุญาตครับ โฆษณาขึ้นมากั้นอีกแล้ว ของฟรีก็เป็นจั่งซี้แหละครับ เฮาใช้ของฟรีเขา โฆษณาดู เฮาก็กดออกไป ครับ เมื่อเฮากดออกไปปุ๊บ มันก็สิให้เฮาเลือกว่าเฮาสิเอาวิดีโอหรือเฮาสิเอาภาพอิหยัง สมมุติว่าเฮาสิเฮ็ดเป็นภาพนิ่งเนาะครับ เอา ผมสิเฮ็ดเป็นภาพนิ่งก็ได้ เป็นตัวอย่างง่ายๆ เอาเป็นภาพนิ่งเนาะครับ กดเข้าไปอันหนึ่ง กดต่อไป แล้วมันสิขึ้นมาบอกว่าถัดไป เฮาก็กดคำว่าถัดไป ตกลง ครับ มันสิขึ้นมาหน้าต่างนี่ครับ ในเมื่อมันขึ้นมาหน้าต่างนี่ปุ๊บ เฮาอยากทดลองทดเทส เฮาก็เพิ่มความยาวของภาพจักหน่อยครับ เพราะว่าเฮาสิเฮ็ดตัวหนังสือหลายเทื่อ เพิ่มความยาวจักหน่อย บ่เป็นหยังครับ เฮ็ดสั้นเฮ็ดยาวก็ได้ หลังจากนั้นให้เฮาคลิกเข้าไปนะครับ คลิกเข้าไปที่ตรงเพิ่มเพลงนี่ครับ เครื่องหมายบวก บวกเพิ่มเข้าไปปุ๊บ มันสิขึ้นมา มีคอลัมน์อันนี้ขึ้นมาครับ เฮาก็มากดตัวทางซ้ายมือครับ กดซ้ายมือ ขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะมีเป็นคอลัมน์นี่ครับ ขึ้นมาเฮาก็มาเอาที่ตัวหนังสือนี่ครับ หัวข้อย่อย ไปกดเอาที่หัวข้อย่อยนะครับ ผมสิพาเฮ็ดไปช้าๆ พอหัวย่อย ข้อย่อยนี่ตัว T นะครับ บาดมันสิขึ้นมาตัว T อีก เอาซุมนี่อย่าเอาครับนี่ เพราะว่าซุมนี่มัน เฮาต้องได้ลงทะเบียนเสียเงินครับ เอาตัว T ตัวแรกครับ T ปุ๊บ มันสิขึ้นมาบอกว่าให้เรากรอกข้อความ กรอกข้อความลงไป เฮากดคีย์บอร์ดตัวนี้ลงไปก่อนครับ มันสิขึ้นมาครับนี่ ผลกระทบ มันสิขึ้นว่าผลกระทบนี่ นี่แหละคือตัวหนังสือวิ่งที่เฮาสิเลือกเอา ถ้าบาดนี้ฟอนต์คือพวกตัวหนังสือ เฮาสิเลือกเอาตัวหนังสือแบบใด เฮาก็มาเลือกเอาฟอนต์ ถ้าเฮาสิเอาสไตล์แบบใด สไตล์แบบใดมันก็สิอยู่ทางนี้ครับ สไตล์ก็คือเพิ่มสี จะเอาสีดำ สีแดง หรือสีมีเงาบ่มีเงา เฮาก็มาเอานี่ แต่ตัวนี้เฮาเอาคำว่าผลกระทบ เอาตัวหนังสือเคลื่อนที่ก่อนครับ มันสิมีหลายรูปแบบครับ สิมีจากเทิงลงใต้ จากซ้ายไปขวา จากขวามาซ้าย หรือจากไกลมาใกล้ หรือจากใกล้ไปไกล แล้วก็มันสิมีหลายกว่านี้ครับ มันก็เลื่อนเบิ่งครับ นี่มันสิมีจากข้างล่างขึ้นข้างบน อันนี้จากข้างบนลงข้างล่าง เฮาสิเลือกเอาไหน เฮาเป็นการทดสอบซื่อๆ เนาะครับ ว่าเพื่อความเข้าใจของเฮา เฮาก็ไปทดสอบเอา เอาง่ายๆ เอานี่แหละครับ เอาขวาสุดนี่ เอาจากบนลงล่างนี่ก็ไปติ๊กเอาตัวนี้ครับ ติ๊กเอาให้มันเป็นช่องสี่เหลี่ยมกันนะปุ๊บ เสร็จแล้วเฮาก็ไปติ๊กหม่องข้อความที่เฮาสิพิมพ์ คีย์บอร์ดมันสิขึ้นมาครับ ครับ คีย์บอร์ดขึ้นมา เฮาก็เปลี่ยนเป็น เอาเป็นภาษาไทยเนาะครับ เป็นภาษาไทยง่ายๆ สิได้รู้เรื่อง เอาคำว่าง่ายๆ ก่อนเนาะครับ เอาคำว่า สวัสดี ครับ สวัสดี นี่ตัวหนังสือมันสิขึ้นมาหน้าจอเทิงๆ นี่ครับ ตัวนี้ล่ะตัวที่เฮาสิส่งออกไปเป็นวิดีโอ คำว่าสวัสดี เฮาได้ปุ๊บแล้วเฮามากดติ๊กนี่ครับ ติ๊กเครื่องหมายถูก แล้วเฮามาเลื่อนเอาครับ บาดนี้ เลื่อนตัวหนังสืออยู่เทิงๆ นี่ ว่าเฮาสิเอาอยู่ทางใต้ หรือสิเอาขึ้นไปเทิงๆ หรือสิอยู่ตรงกลาง หรือซ้ายหรือขวาก็แล้วแต่ครับ เฮาเลื่อนเอา บาดนี้ ในเมื่อเฮาเลื่อน เฮาเฮ็ดเรียบร้อยแล้วปุ๊บ เฮาก็ลองมาลองทดสอบเบิ่งว่าตัวหนังสือมันสิเป็นคือเฮาว่าบ่ มากดเพลย์ตัวนี้ครับ เนี่ย มันก็จากเทิงลงมาใต้ครับ จากเทิงลงมาใต้ บาดเฮาสิเอาตัวหนังสือให้มันโชว์อยู่ใกล้ๆ หรือไกลๆ หรือหลายๆ นี่ เฮาก็มาเลื่อนตัวนี้เอาครับ มาเลื่อนเอา เลื่อนเอาว่าเฮาสิมันน้อยมันหลาย ก็กดเล่นลองเบิ่งครับ นั่น มันก็สิ คำว่าสวัสดีมันก็อยู่ไกล คันเฮาเฮ็ดมันก็สิอยู่ ใช้เวลาจักหน่อย บาดเฮามาเลื่อนเอาครับเนี่ย เฮาสิเอาแต่ทีแรก ทีแรกหัวเรื่องเลยว่าเฮาสิขยับเข้ามาจักหน่อย เฮาก็มาเลื่อนครับ เลื่อนเข้ามา เลื่อนเข้ามาจักหน่อย ครับ ตัวหนังสือมันก็สิแล่นลง ครับ เอาอีกจักตัวอย่างหนึ่งเนาะครับ เอาทีนี้เอาตัวหนังสือเอาแบบมัน แบบใหม่ ให้เฮามากดตัวเก่าครับนี่ เพิ่มข้อความนี่ ตัว T นี่ครับ มันสิขึ้นมาเลยกรอกข้อความ แล้วเฮากดคีย์บอร์ดลงไปก่อน แล้วเฮามาเลือกบัดนี้ มาเลือกเอาตัวผลกระทบ เฮาสิมาเลือกเอาจากทางซ้ายมาทางขวาเนาะครับ เอามากดเอาตัวนี้ครับ สี่เหลี่ยมที่ขึ้นนี่ พอกดเอาตัวนี้ปุ๊บ อย่าฟ้าวมากดเครื่องหมายถูกนะครับ ให้เฮาพิมพ์ข้อความลงไปซะก่อน พิมพ์ข้อความคำว่า เอาง่ายๆ ว่าขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็มากดมาติ๊กเอาเครื่องหมายถูกครับ แล้วเรามาลองเบิ่งว่ามันสิจากซ้ายมาขวาคือเฮาว่าบ่ ครับ นี่ตัวหนังสือก็สิแล่นจากทางซ้ายมาทางขวา เฮาสิเอาสั้นเอายาว เฮาก็มาเลื่อนเอาครับ มาเลื่อนเอา ครับ พอเฮ็ดได้ส่ำนี้แหละครับ บาดนี้คันเฮาสิเอาสไตล์ใด เอาแบบตัวหนังสือมันหมุนติ หรือเอาตัวหนังสือมันขึ้นจากใต้ขึ้นเทิง จากเทิงลงล่าง จากซ้ายไปขวา ขวาไปซ้าย เฮาก็ไปเบิ่งในผลกระทบเอา สไตล์หนังสือก็คือหมายถึงว่า สีของตัวหนังสือครับ สีของตัวหนังสือ ส่วนของฟอนต์ ฟอนต์นั่นก็คือตัวหนังสือเฮาสิเอาแบบใด เฮาก็ไปเลือกเอา เอาตัวหนังสือเป็นแบบเอียง แบบตรง แบบหนา แบบบ่หนา มันก็สิมีเบิดอยู่ในหั้นครับ ครับ หลังจากเฮาเฮ็ดเรียบร้อยปุ๊บ เฮาเฮ็ดเรียบร้อย สมมุติว่าเรียบร้อยเบิดแล้วนะครับ เฮาก็มาส่งออก มากดคำว่าส่งออก ส่งออกมันสิ เฮาสิไปบันทึกไว้ในแกลเลอรี่ กดคำว่าบันทึก ให้มันไปบันทึกไว้ในแกลเลอรี่ครับ อยู่ในอันรูปภาพของเฮา ครับ มันบันทึกแล้วแล้ว กดโฆษณาพวกนี้ออก ปิดหน้าต่างลงไปก่อนครับ ปิดหน้าต่างลงไป เสร็จแล้วเรามาเบิ่งในแกลเลอรี่เฮาครับ อันที่เราบันทึกไว้เมื่อกี้นี่ นี่ครับ เราบันทึกไว้เมื่อกี้มันสิขึ้นมานี่ เฮามาเบิ่งว่ามันเป็นวิดีโอขึ้นมาแล้วครับ เฮามาลองเล่นเบิ่ง มันสิมีคำว่าสวัสดีกับขอบคุณครับนะ สวัสดี ขอบคุณครับ มันก็สิเลื่อนจากซ้ายมาขวาครับ นี่ครับ วิดีโอที่เฮาเฮ็ดเมื่อกี้นี่ จากนั้นเฮาสิเอาวิดีโอเฮาไปลงในเฟซบุ๊กนะ ไปลงในเฟซบุ๊ก หรือเฮาสิส่งไปอัปโหลดไปในยูทูบ ไปไสก็ได้เบิดครับ บัดเวลาเสียง เฮาอัดเสียงอัดหยัง เฮาก็ค่อยอัดใหม่ครับ อัดเอาอยู่ในของเฟซบุ๊กก็ได้ อัดเอาอยู่ในตัวนี้ก็ได้ครับ อยู่ในวิดีโอโชว์นี่ก็ได้ ครับ พออธิบายให้ฟังได้ส่ำนี้แล้วเนาะครับ ก็ค่อยหาประสบการณ์ หาค่อยฝึกๆ เฮ็ดเอา ฝึกบ่โดนหรอกครับ ฝึกผู้เดียวก็เป็นแล้วครับ ขอบคุณหลายๆ ครับที่เข้ามาติดตาม วิดีโอหน้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะครับ ขอบคุณ สวัสดีครับ